รักค่ะ วันนี้อาจารย์ชัดฝากขอโทษอีกหนึ่งวันนะคะ วันนี้ไม่สะดวกในการนำสวด กำลังเคลียร์นะคะ ในเรื่องของออเดอร์ก็ดีในเรื่องการช่วยน้องๆตอบคำถามก็ดีนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมากันในชุดที่ 3จ้ะนะคะเป็น 2 ตัวท้ายลอตเตอรี่ หรือเลขท้าย 2 ตัวรัฐบาลไทยค่ะทีละค่ะนะคะ วันนี้ใครยังไม่ได้ไปจับจ่ายใช้สอยนะคะ ในเรื่องของการซื้อหวยลอตเตอรี่นะคะ เลขท้าย 2 ตัวมาแล้วจ้ะชุดที่ 3 ค่ะนะเป็นชุด ก่อนชุดสุดท้ายนะคะ ใครที่อยากได้วันนี้มาจ้ะ ใครเข้ามาแล้วพิมพ์คำทักทายกันหน่อยนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ เพจของอาจารย์เข้เนี่ย มีหลายเพจเหลือเกิน แต่ไม่ใช่ของอาจารย์เข้นะ มีพี่ๆทักเข้ามาเต็มเลยทางเราขอประกาศนิดนึงค่ะ พอดีว่าได้รับโทรศัพท์เยอะมากเลยเกี่ยวกับเรื่องหนึ่ง เรามีหลายเพจใช่ไหมนะคะ จริงๆแล้วเรามีแค่2เพจนะคะนะหนึ่งในนั้นของเราก็คือเพจนะคะอาจารย์ชัดอาจารย์เข้ธรรมะบารมี แต่ถ้าเกิดว่าถามเพจไหนเพจอีกเพจหนึ่งเป็นแค่เพจสำรองนะคะไม่ได้กดไว้ไลฟ์สดในเรื่องของการไม่ว่าจะเป็นปล่อยเช่าวัตถุมงคล หรือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบอกเรื่องของโชคลาภการคำนวณความน่าจะเป็นทางหลักคณิตศาสตร์อย่างเงี้ยนะคะไม่ได้มีบอกไว้บอกแบบนั้น เอาไว้สำรองเฉยๆนะคะนะส่วนในเรื่องของการจัดตั้งไลน์กลุ่มนะคะเพื่อการบริจาคหรือเลี่ยรายอาจารย์เข้ไม่มีนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ อาจารย์เข้ขออนุญาตชี้แจงนิดนึงพอดีว่ามีพี่ๆหลายคนหลายท่านโทรเข้ามาหาอาจารย์เข้บอกอาจารย์หนูอยากโอนเงินไปทำบุญกับอาจารย์จังเลย อาจารย์เข้เลยบอกว่าไม่ได้จ้ะพี่มันผิดกฎหมายนะคะอาจารย์เข้ไม่มีใบ ขออนุญาตเลี่ยรายเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์เข้ทำไม่ได้นะจ๊ะนะ อาจารย์เข้ก็เลยบอกว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดใครเป็นแฟนเพจประจำจะรู้อยู่แล้วเนาะว่าอาจารย์เข้เวลาไลฟ์สดเนี่ยอาจารย์เข้จะตัดรุ่นไหนของอาจารย์เข้ทำบุญอาจารย์เข้จะบอกหน้าไลฟ์สดเลยนะคะสมมุติพี่ๆปล่อย F พี่ๆแล้วอาจารย์ตัดทำบุญอาจารย์เข้ก็โอนให้เห็นเลยนะจ๊ะซึ่งการทำบุญรอบนี้ของอาจารย์เข้นะของอาจารย์เข้นะไม่ได้เรียอะไรพี่ๆนะจ๊ะนะ จะตรงกับวันที่ 30 มิถุนาค่ะ ใครถามถึงเรื่องที่ถามเข้ามาเยอะมากที่สุดก็คือใน inbox นะ จุดธูปวันไหน <laughs> 3ตัวแดงๆอาจารย์ชัดจะให้อะไรนะคะ3ตัวแดงๆเดี๋ยวอาจารย์ชัดจะมาเฉลยให้อาจารย์เข้ในวันพรุ่งนี้ได้ไหมคะ นะ
ขอเป็นวัน ไม่พุธก็พฤหัสนะครับอาจารย์
ไม่พุธกับพฤหัสนะอาจารย์ชัดจะมาเฉลย3ตัวแดงๆให้ที่เราเคยเข้าเลขท้าย3ตัวรางวัลที่ 1 นะ
ค่ะ อ่ะ ก่อนอื่นใครเข้ามาขอไลค์ขอแชร์นิดนึงครับ
ได้จะขอคนละ1ไลค์1แชร์นะจ๊ะเราจะได้บอกพร้อมกันวันนี้อาจารย์เข้เหมือนเดิมค่ะอาจารย์หลายคนหลายท่านค่ะนะคะก็ถามเข้ามาว่าจุดธูปประโยคแรกค่ะจุดธูปวันที่เท่าไหร่ จุดธูปจะจุดให้เสี่ยงทายในวันที่ของรอบนี้นะคะของวันที่1กรกฎาคมนี่จะจุดในวันที่3 29 1แท่งของอาจารย์ชัด30 1แท่งของอาจารย์เข้วันที่30จะสรุปเลขธูปและเลขสูตรให้ ซึ่งเหมือนกับคลิปที่แล้วที่โดนปลิวนั่นแหละจ้ะนะคะก็สรุปอย่างนี้แหละแล้วก็โชว์หน้ากล้องเยอะไปหน่อยนะโชว์ตัวเลขหน้ากล้องเยอะไปหน่อยตอนนี้พี่ๆท่านไหนที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ได้ไหมคะสวัสดีทั้ง 4,600 กว่าท่านตอนนี้ถ้าครบ 4,000 แชร์ ตอนนี้คน 4,600 นะตอนนี้ 1,149 แชร์แล้ว 4,000 แชร์เดี๋ยวอาจารย์เคจะบอก ชุดที่ 3 ในเลขสูตรนะสูตรการคำนวณความน่าจะเป็นหลักของคณิตศาสตร์เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมภายใน 24 งวดเนี่ยมีผิดแน่นอนอย่างน้อยเนี่ย4 งวดแน่นอนนะคะทำใจล่วงหน้านะพี่จ๋านะคะถูกน้ำกันผิดผิดน้ำกันค่อยให้ฟรีเป็นแนวทางแบบมีค่าใช้จ่ายไม่มีการเข้าห้องไม่มีการ มีพี่ท่านหนึ่งทักมาบอกอาจารย์หนูเข้ากลุ่มแล้วแล้วก็แคปรูปมาให้ดูนะคะบางท่านก็บอกอาจารย์หนูโอนเงินแล้วขอเข้ากลุ่มหน่อยนะคะอาจารย์แค่ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแต่พี่ๆต้องติดตามในคลิปเองนะคะในไลฟ์สดนี้เองนะส่วนในเรื่องของการขอเงินเรี่ยไรไม่มีนะในเรื่องของการชวนเข้ากลุ่มแล้วก็มีการรับซื้อรับขายในเรื่องของการแทงหวยพูดกันง่ายๆนี้เลยเนาะไม่ว่ารับซื้อขายหวยหรือออนไลน์อะไรเงี้ยอาจารย์แค่ไม่มีเลยนะจ๊ะให้เป็นแนวทางพี่ๆไปชะโงกที่ตลาดได้เลยนะคะนะใครอยู่ใกล้ตลาดไหนก็ไปตลาดนั้นแต่แถวสายไหมอย่ามาอาจารย์ชัดเหมาแล้วนะคะ <laughs> ที่รัก มาเร็วมาเร็วไปเร็วเร็วนะคะโอ้ยขอบคุณพี่สาวมากเลยนะคะตอนนี้อาจารย์แค่อ่านคอมเมนต์พี่ๆอาจจะไม่ครบทุกท่านนะคะขออภัยด้วยพอดีว่า เขาเรียกอะไรเอ่ย คอมเมนต์เด้งเร็วมากนะคะพี่จ๋าแต่ว่าอาจารย์แค่อยากให้พิมพ์ไม่ใช่อะไรนะอยากให้พิมพ์อยากให้ไลค์ให้แชร์เนี่ยเพราะว่าวันที่จุดธูปพี่ๆจะได้เห็นกระดิ่งเนี่ยมันจะไปได้ไปแจ้งเตือนพี่ๆกลิ้งกลิ้งอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ใครที่นะคะอยากให้เขียนเลขธูปให้ตัดเลขธูปให้อย่างเหมือนรอบที่แล้วอย่างเหมือนรอบที่แล้วเนี่ยอาจารย์แค่ก็ทำให้นะคะนะอาจารย์แค่ก็ตามทำให้ เนี่ยอย่างเลขธูปอย่างสมมุติว่าเลขธูปของ เนี่ยค่ะเลขธูปวันแรกของอาจารย์ชัด186เนี่ยนะนอกจากจะมีอย่างนี้อาจารย์เข้ก็จะทำแบบนี้ให้ด้วยเนี่ยนะคะนะ ก็จะเข้านะคะไปตรงกับเลขสูตรที่อาจารย์เข้ให้นะคะส่วน นะคะใครที่อยากได้เลขสูตรก็จะวงกลมให้เหมือนกันเดี๋ยวจะสรุปเป็น เลขให้นะคะนะ รักเขาเรียกอะไรรักชอบอันไหนพึงได้เลยค่ะพี่จ๋ามาจ้ะ ต่อไปจ้ะนะคะ Facebook อาจารย์เข้ชื่อว่าอาจารย์ชัดอาจารย์เข้ธรรมบารมีค่ะนะคะ มาจ้ะ เลขแรกอันนี้สูตรที่3เดี๋ยวเขียน3ให้ก่อนเนาะ อาจารย์ชัดบอกให้เขียนไกลๆหน่อย ถ้าเขียนไกลๆต้องเขียนตัวใหญ่นิดนึงนะคะ สูตรที่3ค่ะที่รัก นะ ลอตเตอรี่เนี่ยมันเป็นเลขกลมๆนะคะเราทำสูตรดักไว้นะคะการโอกาสการที่จะถูกมันก็เยอะมากขึ้นนะที่รักนะถามว่าทำไมอาจารย์แค่ถูกบ่อยอาจารย์แค่คำนวณต้อง4สูตรเนี่ยถ้า2ตัวนะคะคำนวณต้อง4สูตรแล้วก็ตัด4สูตรมาให้พี่ๆเหลือคัดเลขให้นะคะอย่าง16อย่างเงี้ยนะ16ระวังกระดกเป็น19อย่างเงี้ยงวดที่แล้วว่าเข้าเนาะนะ สำหรับเลขสูตรนะมา64ระวังกระดกเป็น6แล้ว64ระวังกระดกเป็น49ค่ะเลขแรกนะคะ ขอเขียนตัวใหญ่ๆแล้วไกลๆหน่อยนะขอวางไกลๆหน่อยนะคะ ระวังกระดกเป็น49ค่ะที่รักค่ะ อาจารย์เคเขียนเลขในวงเล็บไว้นะคะ เลขในวงเล็บคือเลขกันไว้ค่ะเพราะ6กับ9เนี่ยเขาเป็นเลขเดียวกัน นะวันนี้แถม3ตัวท้าย เลขลุ้นนะเลขลุ้น3ตัวท้ายลอตเตอรี่3ตัวท้ายรางวัลที่1ลอตเตอรี่ไว้ให้1หางเป็นเลขที่ชอบที่สุดว้ายใครเข้ามาวันนี้คุ้ม ไม่รู้อาจารย์ชัดบอกว่าให้คุยกับแฟนเพจให้นานหน่อยคลิปวิดีโอไม่นานเลยของอาจารย์แค่ ร่วมชั่วโมงก็จบแล้วอาจารย์แค่บอกโอ้ยค่อยบอกมีอย่างจะคุยค่อยเป็นคนหน้าหวย <laughs> มาที่ไรก็จะคุยเรื่องหวยค่อย เมานานไม่ได้เมามอยนานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะไกลอย่างนี้คุณพี่ๆเห็นไหมจ๊ะเพราะใกล้เดี๋ยวหน้าจอเดี๋ยวมันจะโดนเรื่องของไอ้นี้อีก อย่างนี้เห็นไหมจ๊ะชุดที่3ค่ะเลขแรกค่ะ64ระวังกระดกเป็น49อย่างนี้พี่ๆเห็นไหมจ๊ะพี่จ๋า ได้ไหมพอได้ไหมคะ พอได้ไหมจ๊ะ ใครที่ไม่เห็นปัดคอมเมนต์ออกจากพี่จ๋าอาจารย์แค่ไม่กล้าชู ใกล้กล้องมากตอนนี้เพราะอาจารย์แค่โดนปิดการมองเห็นแล้วก็คลิปของวันที่ จุดธูปเนี่ยปลิวอาจารย์แค่อยากจะรักษาตัวเองให้ถึงวันที่จุดธูปค่ะพี่จ๋า <laughs> จุดธูปวันที่29 30นะจ๊ะ ทันไหม สวัสดีที่รักมาเร็วแชร์ให้ถึง 8,000 แชร์ได้วันนี้จะแถม3ตัวรางวัลที่1เลขที่ชอบที่สุดให้จากการคำนวณนะเป็นการคำนวณสูตรคณิตศาสตร์ความน่าจะเป็นนะพี่จ๋านะ อ่ะต่อจ้ะ ต่อนะจ๊ะ เลขต่อไปค่ะ เข้ามาเลขเนี้ย ตามอาจารย์เข้มา2รอบแล้ว แต่รอบเนี้ยเขาก็ถือว่าเด็ดนะคะ นะอาจารย์เข้เขียนให้ค่ะ15 15พี่ๆเห็นกันชัดไหมอาจารย์เข้ ตั้งห่างไปไหมอาจารย์ชัดเขาไม่ให้ใกล้มากอาจารย์พี่จ๋านะคะ15 15ได้เนาะได้ไหมพี่จ๋าเห็นนะเห็นนะ15ค่ะตัวที่2 15เห็นนะขอบพระคุณมากค่ะพี่จ๋าขอบพระคุณมาก และขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ดีด้วยนะตอนนี้ 6,600 แชร์แล้ว ขาดอีกแค่ 1,400 แชร์พี่ๆจะได้3ตัว3ตัว3ตัวลุ้นเลขท้ายลอตเตอรี่3ตัวรางวัลที่1นะเลขหน้าพี่ๆไปหาเอาเองเด้อเลขท้ายเนี่ยจันเข้มีให้เลขหน้าไปหาเอาเองนะคะว่า3ตัวข้างหน้าเนี่ยพี่ๆต้องไปลุ้นซื้อเอาเอง <laughs> มาจ้ะ เห็นนะขอบพระคุณมากค่ะพี่จ๋าเห็นนะอาจารย์เคละ เกรงยังไงก็ไม่รู้ นะคะ ตั้งแต่คลิปปิวก็เกรงอะพี่จ๋าเลยอยากให้พี่ๆช่วย save อาจารย์เคนิดนึงนะคะช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์เวลาอาจารย์เคจุดธูปเนี่ยเวลาแชร์แล้วพี่ๆเนี่ยกระดิ่งมันจะไปแจ้งเตือนพี่ๆกิ้งอย่างเงี้ยดีไหมจ๊ะพี่จ๋าถึงพยายามถามบ่อยๆไงเห็นไหมจ๊ะดีไหมจ๊ะอาจารย์เคสวยไหมจ๊ะเลขสวยไหมจ๊ะอะไรประมาณเนี้ยนะ เห็นนะเห็นนะส่วนใครต้องการเลขเน้นเนี่ยใกล้ๆนะคะ สัก4วัน4วันก่อนรัฐบาลไทยออกอาจารย์เคจะมาเน้นให้สมมุติว่าอย่างชุดเนี้ยมีเลขไหนที่อาจารย์เคชอบที่สุดอย่างเงี้ยอาจารย์เคจะเน้นให้ด้วยก็เหมือนอย่างที่เน้นให้เมื่อครั้งที่แล้วแล้วเข้านั่นแหละค่ะนะ เมื่อวันที่แล้วเลขธูปเข้า3ตัว3ตัวหมุน4ครั้งหรือ3ตัวท้ายลอตเตอรี่เข้านะคะ2ตัวเข้านะคะพี่จ๋านะ แฟนเพจเรียกบอกรวยเละค่ะนะคะ ไอ้อะไรนะเขาไม่ได้บอกรวยเละเขาพูดอะไรนะคะขอโทษค่ะพูดผิด ถูกเละเทะเขาบอกอย่างนี้ <laughs> เห็นขอบพระคุณมากค่ะพี่จ๋าขอบพระคุณมากค่ะต่อไปเป็นเลขตัวที่3เป็นเลขตัวที่3ตอนนี้ที่รักขา เลขตัวที่3อาจารย์แค่ขอร้างหน้ากระดานของการคอมเมนต์หน่อยได้ไหมจ๊ะ พิมพ์ให้อาจารย์แค่หน่อยได้ไหมคะว่า มาแล้วมาแล้วเขียนให้หน่อยค่ะมาแล้วนะคะเขียนให้หน่อยนะเห็นค่ะดีค่ะสวยค่ะ <laughs> ขอบพระคุณมากค่ะ รอบนี้ไกลหน่อยนะพี่จ๋านะตัวเลขไกลหน่อยจริงๆเนี่ยอยากจะยื่นให้อย่างนี้เลยนะคะเดี๋ยว เฟซมีปัญหาเดี๋ยวตอนจุดธูปจุดไม่ได้แล้วเป็นเรื่องเลยนะคะเพราะว่าเมื่องวดที่แล้วปังก็ปังเลขธูปก็ปังด้วยอะไรอย่างเงี้ยเลขธูปอาจารย์ชัดอาจารย์เคก็เป็นเลขตัวเดียวกันเลยอยู่ข้างในเดียวกันเลยอย่างเงี้ยที่รักค่ะหาซื้อง่ายเลยนะคะเลขท้ายลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่จ๋านะคะมา3ตัวเนี้ยตัวที่ชอบมากที่สุดนะ มันก็เหมือนคล้ายๆเน้นให้แล้วไหมพี่จ๋าวันนี้ใครมาดูคุ้มค่าเนาะ อาจารย์แค่คิดว่าชุดที่2พี่ๆคุ้มค่าและชุดนี้คุ้มค่ากว่าชุดที่แล้วนะ เมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้เลขปังกว่าเมื่อวานนะ <laughs> มาแล้วจ้ะ เดี๋ยวขึ้นให้แล้วนะ เนี่ยตรงนี้นะตรงนี้นะที่รักนะ เห็นนะมาแล้วจ้าขอบพระคุณมากค่ะพี่จ๋าเห็นไหมจ๊ะ79นะระวังกระดกเป็น67ค่ะ79ระวังกระดกเป็น67ค่ะที่รักขา นี่สมุดคำนวณวิชาการอาจารย์เคเยอะแยะมากมายไปหมดเลยที่รัก <laughs> นะสมุดวิชาการอาจารย์เคค่ะที่รักนะคะ มา นะ อ่ะมา เมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานก็ดูสวยดี ระวังกระดกใช่จ้ะพี่จ๋าระวังกระดกนิดนึงค่ะนะคะระวังกระดกนิดนึง ระวังกระดกนิดนึงค่ะ นะคะ79ระวังกระดกเป็น67ค่ะที่รักค่ะ79ระวังกระดกเป็น67ค่ะ ต่อไปค่ะที่รักค่ะ สวัสดี ที่รัก 8,000 แชร์ได้ยังเนี่ยใครอยากได้เลขลุ้นเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1ของชุดของวันนี้ที่อาจารย์เคชอบมาก
เลขแดงๆเลขแดงๆของอาจารย์ชัดจะมาวันที่20
อ่ะ อันนี้ข้ามสูตรให้1เลขเลยนะเนี่ย
23 24นะ
ได้เอามาจ้ะ มาแล้วนะคะ เอาเขียนตัวแดงไม่ใช่ไม่ได้สิเดี๋ยวจะไปอะไรนะคะ
ไปทับตัวแดงของอาจารย์ชัด
เดี๋ยวจะไปทับตัวแดงของอาจารย์ชัดเขานะคะเดี๋ยวเขียนให้ก่อนเลยยังไงก็ถึงอยู่แล้ว 8,000 แชร์ ขาดอีกแค่600กว่าแชร์ค่ะ ขาดอีกแค่600กว่าแชร์ มาจ้ะ8ของจริงสวยค่ะอ่ะมา3ตัวรางวัลที่1ออกแล้วค่ะ <laughs> เล่นกันเฉพาะในเพจเรานะที่รัก เลขลุ้น3ตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่1มาแล้วจ้ะเลขแรกที่จริงมี3หางวันนี้แฟนเพจแชร์เกิน 8,000 แชร์อาจารย์แค่เลยขออนุญาตให้เป็นพิเศษนะก็จะเหลืออีก2หางนะที่รักนะไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ค่ะ4 5 9ซื้อพอดีเลย4 5 9เอาแล้ววะ คุณเอ็นแท็บ เอาแล้ววะเพราะว่าอาจารย์แค่ให้59ไปเมื่อวันที่ใส่ชุดสีน้ำเงินถูกไหมเมื่อครั้งที่แล้วอาจารย์แค่ชุดที่2มี59ระวังกระดกเป็น65จำได้ไหมจ๊ะ นะไปเจอเป็น465ซื้อไว้ได้ไหมคะ ได้นะ ตัวล่างเป็นเลขพึงระวังนะตัวล่างเป็นเลขพึงระวังจาก459เป็น465ได้ไหมเพราะอาจารย์เข้เมื่อวานนี้บอกว่า59ระวังกระดกเป็น65นะคะอย่าลืมนะหรือว่าใครมี465แล้ว ถูกใจเลยนะพี่จ๋านะเป็นเลขที่ชอบเลยนะ เป็นใจที่ใช่และเป็นเลขที่ชอบเลยนะที่รักนะได้กันแล้วนะคะ <laughs> อันนี้คนสวยตั้งใจให้นะคะ459เลขพึงระวังค่ะ465เพราะว่าเมื่อ วันชุดสีน้ำเงินอาจารย์เข้ให้ไว้ก็คือ59กับ65เพราะระวัง59กระดกเป็น6นะคะแล้วก็5นะคะนะ อ่ะใครอยากได้พิมพ์จ้ะ นะทันไหมเอ่ยทันไหมจ๊ะ ทันกันไหมคะสุดสวยสุดหล่อของอาจารย์เข้ ทันไหมจ๊ะสวัสดีที่รัก มาแล้วจ้า มาแล้วมาแล้ว มาแล้วแก้วตา คุณอาทิตยาบอกว่าชอบ59นะคะชอบ59มากกว่าใช่ไหมแต่9มันกระดกเป็น6ได้ไงอาจารย์เคจะเขียนเลขกันไว้ให้ด้วยเรียบร้อยเลยก็คือระวังกระดกเป็น65ค่ะที่รักขานะคะนะ ได้นะทันนะทันนะ